สายแฝงราบที่ที่นอ52รั้ง2เข้าทำตัวที่ดีแฝงในสายด้ย2567ครับด้วยนางสาวสุวรรณคำพาต้องหาว่ากระทำความผิดฐานช่องวงและนำเข้าู่อระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งูล ือเหมไม่ปักค่ะอ๋ออันนี้คือเหมอือนใส่ห้องผัดตบาบอะไรนี่ก็สีฟ้าได้เลยสีฟ้าได้เลยเจอพวกนี้จะไม่ไม่ไม่ปักชื่อเยอะแ,แต่ใช้ห้อยบัตรเอาใช่ไหมเจอพวกนั้ก็มีนะคะนีขอทราบขอทราบหน่อยว่า ประวัติการศึกษาของคุณเนี่ยคุณจบจากที่ไหนามาไม่ได้เป็นหมอใช่ไหมไม,ไม่ได้จบหมอใช่ไหมเอาตรงๆกันเราคุยกันแล้วนึกยังไงถึงว่าจะต้องเป็นหมอจะต้องเป็นหมอหรืออยากความรู้สึกลึกๆอยากเป็นหมอมาก่อนก็ขอโทษค่ะหนูอาจจะคิดน้อยค่ะพี่คิดน้อยอยังไงหนูไปอยู่เดินดู่แทบมานานแล้วหลายปีแล้วเนี่ย นะหนูไปถ่ายรูปกับดอนล,ลงดาราพี่มีมีข้อมูลหมดแหละอตอบพี่หน่อยแล้วมีอะไรพูดต้องพูดแล้วแหละเพราะตอนนี้ค,คนเราเนี่ยนะผิดเมื่อผิดแล้วเมื่อมันเกมจบก็คือจบมันจะเกมโอกาสตั้งต้นชีวิตใหม่หลังจากที่เรารับโทษทางวันผิดเราแล้วเนะี่ยเราเริ่มใหม่ได้แล้ววันนี้หนูหนูผิดหนูสำนึกหนูอาจจะคิด คิดน้อยไปค่ะพี่